ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อาจจะพูดแบบเสียงดังไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมให้ดูก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดีก็รีวิวกิจกรรมให้ดูเลยเลยกัน กิจกรรมแรกนะครับเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยกิจกรรมแรกเป็น ตู้สุ่ม Lucky Diamond นะครับ เป็น Diamond Royale ชุดตัวผู้หญิงนะครับต่อจากชุดตัวผู้ชายชุดที่แล้วนะ ก็มีเสื้อนะครับเสื้อเขาก็จะเป็นแบบเอวลอยนะครับ เอ้ย เห็นเห็นพุงนะครับแต่ด้านข้างคือปิดหมดเลยนะครับ ทรงผมเขาก็จะแบบนี้นะครับ มอมอฮอกปะ แต่แว่นตาเท่อยู่นะครับ แว่นตาสามารถไปใส่กับชุดอื่นๆได้นะครับแบบ มันจะแบบเข้ากันนะครับ ของในตู้ก็อันเก่าๆนะครับไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับก็ ไปต่ออีกกิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปเป็นไอเทมนะครับ โอกาสสุดท้ายของไอเทมนะครับสุดท้ายไอไอเทม rare นะครับ เป็นชุดล่าทรชนนะครับ อันนี้ก็คือผมมีแล้วนะ ไอชุดนี้ไม่มีนะครับแต่ ก็ใกล้จะหมดกิจกรรมแล้วมั้งเนี่ย ผมว่านะครับ อันนี้ก็ ไอวูแพ็คเกอร์เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับค่าสถานะของเขานะครับ อัตราการยิงสองเลยนะและระยะหนึ่งนะครับลบความเร็วโหลดหนึ่งนะครับ กระทะผมมีแล้วนะแต่ไอวอลนี่สิ ไอวอลมันคล้ายๆไอวอลแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบกงจักรนะครับแบบแบบเก็บเก็บเงินเอาไว้ในกงจักรอะไรในตู้ตู้นิรภัยปะ นะครับ รถนี่ก็เป็นรถแอร์พอร์ตเงินในนี้ผมก็มีแล้วนะ กระเป๋าก็มีอยู่สองกระเป๋าไอ้กระเป๋านี้น่าจะน่าจะแรนะครับ ใช่กระเป๋านี้แรนะครับ คู่หู แล้วก็ AirPods นะ แล้วหลังจากนั้นก็ร่ม แล้วก็ดวงตา อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ หมดอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็ไปดูกิจกรรม กิจกรรมต่อไปก็ร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ศิลปินดังระดับโลก แฟชั่นศิลปินดังระดับโลกพร้อมแล้วนะครับ ก็กดรับสิทธิ์ไปเลย ใจเย็น ได้เจ็ดสิบสองนะ ก็เข้าร้านกันไปก่อนเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวตามไปนะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตามมานะ นี่ครับก็จะเป็นชุดแบบ แจก ผมก็งงนะ คุณ จี เอ็ม เขาแบบแจกซ้ำทำเพื่ออะไรนะ ผมก็ไม่รู้เขานะครับว่าจะแจกซ้ำทำเพื่ออะไร มีสามกิจกรรมแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ทั้งเติมเงิน pop-up นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ โอ้หลายอย่างนะ แล้วก็รับฟรีด้วยนะ แล้วก็อันนี้มาร้านค้าแห่งความมืดดิ ไอตัวละครเนี้ย แล้วก็จะมีชุดชุดลิงนะ ชุดอะไรเนี่ย อย่างหล่อ หล่อตรงแว่นนะครับ กางเกงไม่รู้หล่อกว่าหล่อหรือเปล่า เดี๋ยวแว่นหล่อ หล่อเท่ดิ หรือท่อ แล้วก็มีแบบ ใครที่แบบอยากเป็น มวยไทยอะไร อยากไปเล่นมวยไทยอะไรก็ใส่ได้นะ เสื้อนะครับ เป็นเสื้อ กล่องดวงใจ I love you เป็นกล่องดวงใจวันวันวาเลนไทน์หรือเปล่า ก็อันนี้ อันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อ เป็นบูย่าพันธุ์แท้นะ แล้วก็ไอวอ ไอวอ ไอวอ ไอนี่ เป็นไอวอที่มันเคยเอามาทำเป็น pop-up ป่ะ เติม เติมเงินนะครับ เป็นไอวอ เคยเติมเงินอยู่ เป็นแบบเติมเงิน ก็โอเคนะครับ ก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีแบบ หน้ากาก อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ ชุดตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็ชุดตัวผู้ชายนะครับ ชุดตัวผู้ชายจะเป็นของรางวัลใหม่นะครับ นะครับ เป็นของรางวัลใหม่ ก็หมดไปอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็ไปดูกิจกรรมต่อไป กิจกรรมนี้ทุกคนน่าจะชอบนะครับ อ้าว ขออภัย เป็น pop-up นะครับ เป็น pop-up ลับนะครับ เป็น pop-up อะไรเนี่ย ดี เจ นะครับ เจ เจ บี นะครับ เจ บี Music ก็จะเป็น ก็ถ้าคุณแบบเติม เติม เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับไปเลยนะครับ เป็นไม้เบสบอลนะครับ ไม้เบสบอลกี ไม้เบสบอลกีตาร์นะครับ นี่เวลาถือก็จะถืออย่างเงี้ยครับ จะเอาไปฟาดหัวใครก็ ก็เอาไปฟาดนะครับ รู้จักเปล่าท่านผู้ชมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ นักเลงนักเลงกีตาร์ มันใช่เลยนะ ก็กิจกรรมต่อไปนะครับ ถ้าคุณเติม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับท่ารับท่าทาง ท่าทางสีท่าทางของดีเจได้จัสตินบีเบอร์ บีเบอร์ love บีเบอร์ love you นะ บีเบอร์ฟูอะไรสักอย่าง กิจกรรมนะครับ หมดเขตวันที่สองเดือนเก้านะครับ ก็คือสองกัน เอ๊ะ เริ่มตั้งแต่สอง สองเดือนเก้านะครับ ยันประมาณ ยันสี่เดือนเก้านะครับ เวลาก็จะประมาณ สามวันดิ สามวันนะครับ เพราะว่า สามวัน ใช่ สามวันนะครับ โอเคนะครับ บทกิจอีกกิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง อาจจะรวนๆนิดนึงนะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็ เราไปรับชมอีกช่วงหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เป็นช่วงของตัวตึงหมู่แปดนะครับ ว่าแบบจะมีช่วงนี้จะเป็นแบบตัวตึงๆนะครับ หรืออะไรนะครับ ก็อย่าลืมไปแอดเขากันด้วยนะครับ ก่อนอื่น ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ตัว เอ้ย ท่านผู้ชมคนแรกนะครับ นี่ เอ๊ะ จะเรียกเขาอะไรดี คนเล่นคนแรกนะครับ ก็นี่ ชื่อปะป่าอะไรนะ บี เอ็กซ์ ปะป่านะครับ ก็ คนที่สองนะครับ อ่านไม่ออกเลยนะครับ ก็แอดผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับ สามารถหยุดสต็อปได้นะ อันนี้ผมอ่านไม่ได้จริงๆนะครับ มันคือ ยังไงเดีย ก็สวัสดีครับนะครับ ก็ชื่อ ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงเลยนะ โอ้ ตึงอยู่คนนี้ นะครับ เป็นชุดใหม่ซะด้วยนะ แต่แค่เปลี่ยนรองเท้าวะ นะ นะครับ ด่วนสายแบกนะครับคนนี้ ด่วนสายแบกนะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปแอดเขากันด้วยนะครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็โอเคนะ เมื่อกี้ผมลืมอีกกิจกรรมนึงนะครับ เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรเดีย กิจกรรมรับเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับ ก็ มันเป็นโทเค็นให้รับฟรีนะครับ มันหมด วันที่สิบเดือนเก้านะครับ วันที่สิบเดือนเก้าทั้งสอง อย่างเลยเนาะ แต่เวลาเนี่ยคือมันไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าสายฟรีเนี่ยจะรับด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ และนอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังมีชุดตัวผู้หญิงนะ นี่นะครับ เป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวละคร มันเหมือนเป็นเยียวยาให้ผู้เล่นคนให้เพื่อนได้นะครับ เป็น skill ของมันมันเหมือนมันแบบยังไงเสียงเพลงเยียวยาให้คอยเยียวยาผู้เล่นนะ ผู้คนนะ ผู้คนเนี่ยมันหมายถึงเพื่อนเราหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเยียวยาให้เพื่อนให้ผู้เพื่อนเราก็ได้นะ ก็เป็น skill ของตัวละครนี้นะ เป็นตัวละครใหม่ใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามนะ ไม่รู้ว่าสายฟรีจะได้จะเขาจะแจกให้สายฟรีด้วยหรือเปล่า นะ อันที่สองก็จะเป็นชุดนะ ชุด เป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับ ถ้าผมถ้าถ้ามันแจกให้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ถ้าเขาแจกให้นะ อันที่สองก็จะเป็น เอส วี ดี นะครับ ไม่รู้ว่าถูกใจคนดูหรือเปล่า เป็น skin เสือ เสือนะครับ เป็นเสือ เสือชีต้านะครับ เป็นของไอตัวละครนั่นนะครับ ก็อัตราการยิงหนึ่งนะครับ ลดความเร็ว เอ้ย ความเร็ว reload หนึ่ง ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งเหมือนกันนะ ก็คือจะเคลื่อนที่ช้านะครับ ก็ใส่ที่ดิ อันนี้จะเป็นทรงผมนะครับ ถ้ามันแจกฟรีเนี่ยคือผมโคตรดีใจนะครับ ท่านผู้ชมก็ดีใจด้วยนะ ถ้าสายฟรีนะ นี่นะครับ เป็น อันนี้ก็เป็นรถจิ๊บเสือชีต้านะ เป็นของดีของตัวละครนั้นเหมือนกันนะ มีดนตรีอยู่ด้านหลังด้วย ก็เท่ดี นอกนั้นก็จะมีแบบโปสเตอร์ภาพพื้นหลังนะครับ แล้วก็ภาพ ภาพหน้าปกเอออะไรต่างๆ แล้วก็ดนตรีอะไรก็ไม่รู้นะ สามโทเค็นทั้งสองอย่างนี้ก็เป็น บัตรสร้างห้องนะครับ กับบัตร เอ่อ คับแลนนะ ก็ วันที่สิบเจ็ดเดือนเก้า ถึงวันที่สิบแปดนะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ผมยังไม่ฟันธงนะว่าเขาจะแจกฟรีหรือเปล่า คือผมสงสัยนะไอ้กิจกรรมเนี้ย มันเพิ่งมาเมื่อคืนมั้งนะครับ ถ้าแจกฟรีก็ทุกคนก็ดีใจด้วยนะ ผมก็ดีใจด้วยนะ ก็ เนี่ย สิบเจ็ดถึงสิบแปด สองวันเลยนะ นะครับ เวลากิจกรรมสองวันเลยนะ สองวันเนี่ยวันหนึ่งโอ้โห ผมก็ จะแบบ ก็เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวจะมา ถ้าถ้ามันแจกฟรีนะ ถ้าผมได้อะไร มาเดี๋ยวผมก็จะรีวิว รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะ นะครับ สายฟรีเนี่ยผมไม่พลาดอยู่แล้วนะ ถ้าถ้ามันแจกฟรีจริงๆนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็จบจริงๆแล้วแหละ เมื่อกี้ลืม ก็ ก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ